ครับตอนนี้ก็ทีมงานถ่ายทำภาพยนตร์หนังสั้นเรื่องหนังสั้นๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นไปยังบ้านกลางนะครับที่อยู่ในตัวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ระยะทางที่เราขับมาตอนนี้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรดูจากสภาพถนนครับรถคันนี้ครับโหลดเตี้ยแต่เราจะพยายามขึ้นไปให้ถึงบ้านกลางครับ
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่
อ่าครับตอนนี้นะครับเรามาแวะทานข้าวกันอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณอเนก
ที่ร้านข้าวครับ
ร้านข้าวครับกูถามมึงผิดประโยคครับ
อ๋อร้านอาหารแม่รู้นี่เองครับใช้เครื่องล้างภาชนะอัตโนมัติ
ร้านนี้ไม่มีคนล้างนะครับต้องล้างกันเองอันนี้คือ first supper นะครับอาหารมื้อแรกในการมาถ่ายทำครับ
แหมพูดจะเป็นผ้าผ่าเฮียแหม
ออฟกินอะไรครับวันนี้
กินผัดเผ็ดลูกชิ้นครับ
ครับ
กับไข่ไข่บนฟ้ากลางคืน
ไข่อะไรครับ
ไข่ดาว
ไม้กินอะไรครับ
เรื่องกู
ตอนนี้นะครับเรา เดินทางมาถึงตัวจังหวัดเพชรบุรีขอเสียงหน่อย
ครับ อันนี้คือบทผมครับ อันนี้มีหนึ่งครับ ไหนครับสองครับ สามครับ
ช่างคนจะถือไม้นะครับ
แล้วหน้าที่ถือไม้บูม
ครับผม
อ่านอ่านสคริปต์บ้างยังครับดูสคริปต์บ้างยัง
คลิปไม่ต้องครับแบบคลิปสดก็ได้ครับ
อ๋อ <laughs> ตัวจริงนี่หว่ากูบทโคตรยาวนะครับถามว่าทำอะไรอยู่กูยังไม่ได้อ่านเนี่ยเลยครับ
บทอยู่ที่กูเนี่ย
คุณไม้ครับตอนนี้ การเดินทางเป็นไงครับ
ลงครับ
หลงอยู่ที่ไหนครับ ไอ้บูมสลบครับ อ่าครับวิภาเนวิเกเตอร์
สนามกอล์ฟมันตรงไปอะดิ
วิภาเนวิเกเตอร์ครับ เอาละครับเอาไงครับ ถือแผนที่กลับหัวอีกนะครับ เมื่อครั้งครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ประวัติ take เก้า action สิบ action เฉาก๊วยแก้ร้อนในกระหายน้ำหวานหอมชื่นใจ เต้าส่วนรวมมิตรวุ้นกะทิวุ้นมะพร้าวอ่อนมาแล้วจ้า มาแล้วค่ะเต้าส่วนรวมมิตรวุ้นกะทิวุ้นมะพร้าวอ่อนมาแล้วค่ะ
บ้านไม่มีขับเลยเนี่ย บ้านไม่มีขับ
วันนี้ครับหลับ หลับยังแอคได้ครับ
ไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้มีเหี้ยอะไรกับเขาเลยหลับอย่างเดียว
ชอบแบบเขาใช้
หนาวจริงครับ
ไอชั่วนะโซเชียลเน็ตเวิร์กรางวัล
ยาวเลยยาวเลยเดี๋ยวลงเขาบอก สภาพเหี้ยคนดูทางก็ไม่ต่างกัน <laughs> ขา เอารถไปล้างที่ปั๊มมันจะให้มันจะล้างให้กูป่าวะ มันไม่ล้างหรอกบอกพี่ซื้อรถใหม่เถอะ
สรุปนะฮะมันก็ยังนอนอยู่ได้
ไอ้บูมแม่งสุดยอดเลยว่ะ
โลกเข้าไปกันถึงไหนแล้ว
มึงจำประโยคตอนนั้นได้ไหมที่บอกจะเอายังไงจะไปไหนต่อไอ้บอกเดี๋ยวคิดก่อน กูถามบอกเอาไงเดี๋ยวกูคิดก่อน <laughs> คิดพ่อมึงคิดไอ้สัตว์
Action
ครับสำหรับวันนี้ก็
คัด ที่เราคุยกันอ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้นะล็อก
เฮ้ยจะจบอยู่แล้ว เฮ้ยจะจบอยู่แล้ว
มันมึงต้อง มันมึงต้องแอปอีกแล้ว
แอปยังไงวะ กูบอกเฮ้ยจะจบอยู่แล้ว
อ่ะมึงเอาเอามีประโยคสุดท้ายอะไรกันสักอย่างหนึ่งอะ
ไอ้อย่ายิ้มเลยอย่ายิ้ม
เฮ้ยจะจบอยู่แล้วนะเว้ย
เออเอออย่างนี้ก็ได้เมื่อกี้มันรู้สึกแบบแอบอะ
จะไปให้สุดขอบฟ้า
ใคร ใครมีเตียงชายหาดมาให้คุณชายนอนหน่อยนะ
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมทะยานจุดมุ่งหมาย จี พี เอส
โอ้โหมั่ว
เอา
โคตรมั่ว
เอาให้แม่มันดู เปิดให้แม่มันดู เอาเอาอันนี้ไปเปิดให้แม่มันดู
มึงอย่าไปเปิดนะไอ้เหี้ย
นั่นไงออฟเราอยาก
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึง